ตอนที่เจ็ดพลังของอาหาร การทำให้โปเกมอนป่าที่เพิ่งจับมาได้เชื่อใจโปเกมอนเทรนเนอร์ในช่วงแรกนั้นถือว่าเป็นก้าวแรกในการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างโปเกมอนเทรนเนอร์และโปเกมอนเลยก็ว่าได้ เนื่องจากว่าโปเกมอนป่าที่อยู่ภายในป่ามาตลอดชีวิตพวกมันใช้ชีวิตมาอย่างยากลำบากพวกมันต้องเผชิญหน้ากับอันตรายต่างๆนานาในทุกๆวันไม่ว่าจะเป็นการหาอาหารการหาที่อยู่อาศัยหรือแม้กระทั่งการต่อสู้นั่นทำให้โปเกมอนป่าเหล่านี้มีความมั่นใจในตัวเองสูงและไม่เชื่อใจใครง่ายๆนอกจากนี้โปเกมอนป่ามักจะมีทัศนคติที่ไม่ดีต่อมนุษย์โดยพวกมันเชื่อว่าโปเกมอนป่าที่ถูกมนุษย์จับตัวไปมักจะถูกทรมานและโดนทำร้ายอย่างทารุณและนั่นทำให้โปเกมอนป่าเหล่านี้เกลียดชังมนุษย์เป็นอย่างมาก สำหรับโปเกมอนป่าที่มีนิสัยรักสงบพวกมันมักจะหลีกเลี่ยงการพบเจอกับมนุษย์ในทุกรูปแบบแต่อย่างไรก็ตามถ้าว่าพวกมันพบว่ามนุษย์เหล่านั้นได้บุกรุกพื้นที่ของพวกมันแล้วล่ะก็พวกมันก็สามารถโจมตีมนุษย์ได้เช่นเดียวกัน ส่วนโปเกมอนป่าที่มีนิสัยดุร้ายพวกมันมักจะพุ่งเข้าโจมตีมนุษย์ทุกครั้งที่พวกมันพบเห็นดังนั้นในช่วงแรกถ้าผมไม่สามารถเปิดใจหรือสร้างความประทับใจให้กับไชนี่อิโตมารุได้ผมอาจจะไม่ได้รับความไว้วางใจหรือความเชื่อใจจากไชนี่อิโตมารุตัวนี้เลยก็ได้ ซึ่งจากการสังเกตพฤติกรรมของไชนี่อิโตมารุในตอนนี้ผมพบว่ามันได้แสดงพฤติกรรมระมัดระวังตัวอยู่ตลอดเวลาและยังมีท่าทีหวาดระแวงต่อโปเกมอนเทรนเนอร์อย่างผมเป็นอย่างมากเพราะตัวของมันยังคงปกป้องตัวเองและยังคงปลอมตัวเป็นอิโตมารุป่าที่มีลำตัวสีเขียวธรรมดาตัวหนึ่งเท่านั้น อิโตมารุผมขอโทษด้วยนะที่โจมตีนายก่อนหน้านี้ซึ่งเอาเข้าจริงๆแล้ว นายเองจะมาโทษผมที่โจมตีพวกนายก็ไม่ได้นะ เพราะว่าเป็นพวกนายนั่นแหละที่แอบซุ่มโจมตีพวกผมก่อนดังนั้นถือว่าพวกเรามีความผิดเสมอกัน ถ้าอย่างนั้นพวกเรามาปล่อยให้เรื่องที่มันผ่านไปแล้วผ่านไปเถอะนะและต่อไปนี้พวกเราก็มาเริ่มต้นใหม่ด้วยกันอีกครั้ง พวกเรามาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเถอะนะอิโตมารุผมพูดกับไชนี่อิโตมารุด้วยเหตุและผลและยังคงยืนนิ่งอยู่ที่เดิมโดยไม่ได้แสดงท่าทีคุกคามไชนี่อิโตมารุแต่อย่างใดเพื่อแสดงความจริงใจว่าผมนั้นไม่ได้ต้องการที่จะทำร้ายมัน อิโตอิโตไชนี่อิโตมารุยังคงยืนนิ่งไม่ขยับตัวไปไหนและจ้องมองผมอยู่ที่เดิมซึ่งดูแล้วการที่ผมจะทำให้โปเกมอนป่าที่เพิ่งจับมาได้ไว้ใจนี่มันไม่ง่ายเลยจริงๆแล้วตอนที่พวกเราอยู่ด้วยกัน นายก็ไม่จำเป็นต้องปกปิดตัวตนของนายก็ได้นะเพราะผมรู้อยู่แล้วล่ะว่านายน่ามีสีผิวที่แตกต่างไปจากอิโตมารุตัวอื่นๆใช่ไหมไชนี่อิโตมารุและเมื่อไชนี่อิโตมารุได้ยินคำพูดของผมมันก็ตกใจเป็นอย่างมากเพราะตัวของมันนั้นปลอมตัวเป็นอิโตมารุป่าธรรมดาธรรมดาลำตัวสีเขียวอยู่ตลอดเวลาซึ่งมันก็คิดว่าผมเองไม่มีทางรู้ความลับที่ตัวมันปลอมตัวเป็นอิโตมารุป่าธรรมดาธรรมดาแน่ๆแต่เพราะว่าผมได้รับพรจากเซเลบีจึงทำให้ไม่มีสิ่งใดสามารถปกปิดจากสายตาของผมไปได้ และเมื่อไชนี่อิโตมารุที่รู้ว่าผมรู้ความลับของมันว่ามันมีสีผิวที่แตกต่างไปจากอิโตมารุตัวอื่นๆมันก็ยิ่งหวาดระแวงผมมากยิ่งขึ้นและถอยหลังออกห่างจากตัวผมมากยิ่งขึ้นเพื่อป้องกันไม่ให้ผมทำร้ายตัวของมัน ซึ่งตามธรรมชาติแล้วเหล่าโปเกมอนที่มีสีผิวแตกต่างจากพวกพ้องหรือชายนี่โปเกมอนเหล่านี้มักจะถูกทำร้ายหรือถูกกีดกันจากโปเกมอนภายในฝูงอยู่เสมอๆและนั่นทำให้ชายนี่อิโตมารุตัวนี้ถูกทำร้ายมาก่อนจนกระทั่งมันสามารถปรับตัวได้มันจึงถูกสมาชิกภายในฝูงรังแกน้อยลง เฮ้อ ผมถอนหายใจเบาๆก่อนจะคิดว่าทำยังไงผมถึงจะพิชิตใจของชายนี่อิโตมารุตัวนี้ได้และหลังจากที่ผมยืนคิดหาวิธีพิชิตใจชายนี่อิโตมารุอยู่นานกว่าสิบนาทีไม่นานเสียงท้องของผมก็ร้องดังขึ้นมา โครก และก็โชคดีที่ไม่มีใครอยู่แถวนี้ไม่อย่างนั้นผมคงต้องอายมากแน่ๆเพราะเสียงท้องร้องของผมนี้มันดังเหลือเกินนอกจากนี้มันยังทำให้ผมนึกขึ้นได้ว่าวันนี้ผมยังไม่ได้ทานข้าวกลางวันเลย ส่วนสาเหตุก็คงมาจากเรื่องวุ่นๆที่เกิดขึ้นภายในวันนี้ และจากเสียงท้องร้องนี้มันก็ทำให้ผมคิดแผนการอะไรอย่างหนึ่งออกมาได้ จากนั้นผมก็หันไปพูดคุยกับโอโอทาจิ โอโอทาจิผมฝากดูแลไชนี่อิโตมารุสักครู่นะเดี๋ยวผมกลับมาพูดจบผมก็เดินกลับเข้าไปในตัวบ้านอีกครั้ง จากนั้นเมื่อเวลาได้ผ่านไปสิบนาทีผมก็เดินกลับมาที่สนามหลังบ้านอีกครั้งพร้อมกับถาดอาหารกลางวันของผมที่ผมถือมาจากห้องครัวพร้อมกับอาหารสำหรับโปเกมอนสองห่อใหญ่ก่อนจะนั่งลงกับพื้นและวางจานอาหารของผมเอาไว้ข้างตัว จากนั้นก็หันหน้ามาจัดเตรียมอาหารให้กับโอโอทาจิซึ่งดูเหมือนว่าโอโอทาจิเองก็กำลังหิวอยู่เหมือนกัน ภายหลังเตรียมอาหารให้กับโอโอทาจิเสร็จเรียบร้อยโอโอทาจิก็พุ่งตัวเข้ามากินอาหารทันที จากนั้นผมก็หันไปจัดเตรียมอาหารให้กับไชนี่อิโตมารุบ้างซึ่งอาหารสำหรับไชนี่อิโตมารุนี้ผมได้เข้าไปหยิบมาจากโกดังเก็บอาหารของโปเกมอนที่อยู่ภายในบ้านซึ่งในฐานะที่บ้านของผมเป็นบ้านเพาะพันธุ์โปเกมอน ดังนั้นมันจึงมีอาหารของโปเกมอนอยู่หลากหลายประเภทเก็บไว้อยู่เป็นจำนวนมาก และอาหารของไชนี่อิโตมารุที่ผมเลือกหยิบมาในครั้งนี้ก็เป็นถึงอาหารชั้นดีที่ผลิตออกมาสำหรับโปเกมอนแมลงโดยเฉพาะ ดังนั้นอาหารสุดพิเศษนี้จึงมีทั้งรสชาติที่แสนอร่อยและกลิ่นอันหอมหวานและกลิ่นจากจานอาหารสุดพิเศษนี้ก็กำลังทำร้ายโพรงจมูกของไชนี่อิโตมารุเป็นอย่างมากและทำให้ความอยากอาหารของไชนี่อิโตมารุเพิ่มขึ้นและนั่นทำให้ไชนี่อิโตมารุจ้องมองจานอาหารสุดพิเศษนี้อย่างไม่วางตา ผมแอบยกยิ้มที่มุมปากอย่างเจ้าเล่ห์จากนั้นก็เดินถือจานอาหารสุดพิเศษนี้ไปให้ไชนี่อิโตมารุโดยวางเอาไว้ห่างจากไชนี่อิโตมารุเกือบห้าเมตรเพราะผมกลัวว่าจะทำให้ไชนี่อิโตมารุหวาดกลัว จากนั้นก็เดินย้อนกลับมานั่งทานอาหารร่วมกับโอโอทาจิและคอยสังเกตไชนี่อิโตมารุเป็นระยะระยะ ผ่านไปไม่นานไชนี่อิโตมารุที่เห็นผมและโอโอทาจิทานอาหารอย่างอร็ดอร่อยก็อดทนต่อความอยากอาหารตรงหน้าไม่ไหวและนั่นทำให้มันค่อยๆเดินเข้าใกล้จานอาหารสุดพิเศษที่ผมวางไว้มากขึ้น จากนั้นมันค่อยๆก้มลงกินอาหารในจานนั้นทันทีหลังจากไชนี่อิโตมารุได้ลิ้มลองอาหารสุดพิเศษของโปเกมอนแมลงเข้าไปคำแรก จากนั้นการกินของไชนี่อิโตมารุก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้นราวกับเป็นพายุและทุกๆการกระทำของไชนี่อิโตมารุก็อยู่ภายใต้สายตาของผมอยู่ตลอดเวลา สำหรับโปเกมอนป่าอย่างไชนี่อิโตมารุที่อาศัยอยู่ภายในป่าตลอดเวลาแล้วพวกมันหากินได้แค่ใบไม้ผลไม้หรือเนื้อดิบๆของโปเกมอนที่พวกมันจับมาได้เพียงเท่านั้น และเมื่อได้มากินอาหารสุดพิเศษสำหรับโปเกมอนที่ถูกผลิตออกมาอย่างดีทั้งรสชาติและกลิ่นที่หอมหวานไม่ว่าโปเกมอนตัวไหนเมื่อได้ลิ้มลองแล้วล่ะก็พวกมันก็คงจะอดใจไม่ไหวที่อยากจะลิ้มลองรสชาตินั้นอีกเพราะไม่ว่าใครๆก็อยากทานอาหารที่มีรสชาติอร่อยๆกันทั้งนั้นซึ่งแม้แต่ตัวของผมเองก็ไม่เว้นที่มีความต้องการทานอาหารอร่อยๆ ฮือฮือฮือผมหัวเราะเบาๆและยังคงจ้องมองไปที่ไชนี่อิโตมารุที่กำลังกินอาหารอย่างลืมตัวลืมแม้กระทั่งอำพรางลำตัวสีน้ำเงินแวววาวของมันที่จากเดิมเป็นสีเขียวแต่หลังจากได้ทานอาหารแสนอร่อยก็ค่อยๆเปลี่ยนไปเป็นสีน้ำเงินแวววาวอย่างที่ไชนี่อิโตมารุควรจะเป็น และเมื่อผมได้เห็นอย่างนั้นผมก็หัวเราะออกมาเบาๆพร้อมกับยกยิ้มที่มุมปากตามนิสัยของผม และถ้าหากคุณคิดว่าผมซื้อใจไชนี่อิโตมารุด้วยอาหารสุดพิเศษที่ถูกผลิตขึ้นมาให้กับโปเกมอนแมลงโดยเฉพาะเพียงอย่างเดียวแล้วล่ะก็พวกคุณคิดผิดแล้วครับเพราะผมเชื่อว่าอาหารสุดพิเศษนี้มันยังไม่สามารถเปิดใจของไชนี่อิโตมารุได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นนอกจากผมจะเตรียมอาหารสุดพิเศษนี้มาแล้ว ผมยังเตรียมผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อเสียงของภูมิภาคโจโตอีกอย่างหนึ่งมาให้กับไชนี่อิโตมารุด้วยซึ่งนั่นก็คือโมโมมิล โดยโมโมมิลคือผลิตภัณฑ์นมวัวชั้นดีจากฟาร์มวัวนมขนาดใหญ่อย่างฟาร์มมิลแทงที่ตั้งอยู่บนถนนหมายเลขสามสิบเก้าถนนที่เชื่อมต่อระหว่างเมืองเอนจูและเมืองอาซากิซึ่งผลิตภัณฑ์นมวัวโมโมมิลนี้นอกจากจะผลิตและวางจำหน่ายภายในภูมิภาคโจโตแล้วมันยังถูกส่งออกไปทั่วโลกโปเกมอนด้วยเพราะนอกจากความอร่อยของโมโมมิลแล้วยังพบว่าโมโมมิลนี้มีคุณค่าทางโภชนาการที่สูงเป็นอย่างมาก สามารถส่งเสริมและกระตุ้นการเจริญเติบโตของร่างกายของโปเกมอนได้เป็นอย่างดีส่งผลทำให้โปเกมอนที่ได้ดื่มนมโมโมมิลนี้มีความสามารถและความโดดเด่นมากกว่าโปเกมอนที่ไม่ได้ดื่มนมและนั่นทำให้โมโมมิลเป็นที่ต้องการของบรรดาโปเกมอนเทรนเนอร์ทั่วโลก และจากการส่งออกโมโมมิลเพียงอย่างเดียวมันก็ทำให้เศรษฐกิจของภูมิภาคโจโตรุ่งเรืองไม่แพ้ภูมิภาคอื่นๆเลยทีเดียวและสำหรับเมืองใหญ่อย่างเมืองโคกาเนซิตี้ซึ่งถือว่าเป็นเมืองหลวงของภูมิภาคโจโตแห่งนี้ก็มีร้านค้าจากฟาร์มวัวนมโมโมมิลมาเปิดอยู่เช่นเดียวกันและนั่นทำให้ผมสามารถหาซื้อโมโมมิลมาเตรียมเอาไว้สำหรับการฝึกโปเกมอนของผมได้นั่นเอง โดยหลังจากที่ผมเห็นว่าไชนี่อิโตมารุได้กินอาหารสุดพิเศษจนหมดแล้วผมก็ค่อยๆลุกขึ้นยืนจากนั้นก็ค่อยๆเดินเข้าไปหาไชนี่อิโตมารุช้าๆโดยให้ไชนี่อิโตมารุสังเกตเห็นผมได้ตลอดเวลาโดยในครั้งนี้ไชนี่อิโตมารุไม่ได้ถอยหลังหนีผมอีกแล้วแต่ตัวของมันยังคงยืนอยู่ใกล้ๆจานอาหารของมันเพียงแต่สายตาของมันยังคงจ้องมองมาที่ผมเพื่อสังเกตท่าทางของผมอยู่ตลอดเวลาเช่นเดิม ผมค่อยๆเดินถือขวดนมโมโมมิลเข้าใกล้ไชนี่อิโตมารุ จากนั้นก็นั่งลงตรงหน้าของมัน ซึ่งพวกเราทั้งสองก็มีเพียงจานอาหารของไชนี่อิโตมารุเท่านั้นที่กั้นอยู่ตรงกลาง จากนั้นผมก็ค่อยๆเปิดฝาและเทโมโมมิวลงไปในจานของไชนี่อิโตมารุก่อนที่ผมจะชี้นิ้วลงไปที่จานอีกครั้งหลังจากที่ผมเทนมโมโมมิวเสร็จ ทางด้านของไชนี่อิโตมารุมันก็มองหน้าของผมสลับกับจานที่มีโมโมมิวอยู่ภายในจากนั้นมันก็ตัดสินใจชิมโมโมมิวที่อยู่ภายในจานและหลังจากนั้นเหตุการณ์เดิมก็เกิดขึ้นอีกครั้งนั่นก็คือไชนี่อิโตมารุดื่มโมโมมิวรวดเร็วราวกับเป็นพายุ ซึ่งภายหลังที่มันกินเสร็จแล้วตัวไชนี่อิโตมารุก็อ้วนกลมราวกับเป็นลูกโป่งเลยทีเดียว จากนั้นเมื่อพวกเราทานอาหารเสร็จผมก็เก็บจานอาหารของผมรวมไปถึงจานอาหารของโอโอทาจิและไชนี่อิโตมารุออกไปล้างที่ห้องครัวโดยฝากให้โอโอทาจิดูแลไชนี่อิโตมารุเหมือนเดิมก่อนจะกลับมาหาโปเกมอนทั้งสองตัวอีกครั้ง หลังการกระชับมิตรด้วยมื้ออาหารสุดพิเศษแล้วไชนี่อิโตมารุก็ยอมให้ผมจับตัวในที่สุด และนั่นก็แสดงให้เห็นว่าอาหารอร่อยๆสามารถใช้สร้างมิตรภาพกับโปเกมอนได้หรือไม่ก็ไชนี่อิโตมารุตัวนี้เห็นแก่กินเอามากๆตัวของมันถึงได้ยอมรับผมในที่สุด ผมค่อยๆเอื้อมมือเข้าไปยกไชนี่อิโตมารุขึ้นมาอยู่ในระดับสายตาพร้อมกับจ้องมองไปที่ข้อมูลของมันที่อยู่ตรงหน้าของผมอีกครั้งก่อนจะตัดสินใจว่าภายในวันนี้ผมจะเริ่มฝึกฝนไชนี่อิโตมารุของผมอย่างไรดี หลังจากนั้นก็วางไชนี่อิโตมารุไว้บนหัวของผมและเดินกลับเข้าไปในบ้านพร้อมกับบอกไชนี่อิโตมารุว่าผมจะพามันไปแนะนำตัวกับคุณพ่อและคุณแม่ของผมและบอกกับไชนี่อิโตมารุว่าไม่ต้องกลัวเพราะคุณพ่อและคุณแม่ของผมนั้นใจดีเป็นอย่างมากและพวกเขาทั้งสองจะต้องดีใจมากแน่ๆที่ได้ไชนี่อิโตมารุมาเป็นหนึ่งในสมาชิกของครอบครัวของพวกเรา ชื่อไชนี่อิโตมารุ ระดับ สิบสอง เพศ ผู้ นิสัยดื้อรั้นเพิ่มพลังโจมตีลดพลังโจมตีพิเศษ ความสามารถ นอนไม่หลับ คะแนนประเมินโปเกมอน ห้า ดาว ค่าพรสวรรค์ เอช พี สามสิบเอ็ด Attack สามสิบเอ็ด Defense ยี่สิบเก้า เอส พี Attack สิบเก้า เอส พี Defense ยี่สิบเก้า Speed สามสิบเอ็ด รวม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แต้ม ค่าพรแสวง เอช พี สิบสอง Attack สี่สิบ Defense ยี่สิบสาม เอส พี Attack ยี่สิบสี่ เอส พี Defense เจ็ด Speed สิบเก้า รวม หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แต้ม ทักษะสายเลือด Constrict Poison Sting String Shot Absorb Infestation Scary Face ทักษะพันธุกรรม Baton Pass Megahorn Night Slash Pursuit Toxic Spikes Twin Needle ทักษะฝึกฝน ไม่มี ทักษะจากซีดี ไม่มี ชายนี่บัฟเพิ่มความแข็งแกร่งทางสายเลือดขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเวลากลางวันและ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเวลากลางคืนแลกกับการลดพลังป้องกันลง ห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเวลากลางวันและ สิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเวลากลางคืน ในขณะที่พวกเรากำลังเดินไปหาคุณพ่อและคุณแม่ของผม ผมที่ได้ดูข้อมูลของไชนี่อิโตมารุก็หงุดหงิดใจเป็นอย่างมากโดยเฉพาะเมื่อผมมองไปที่ค่าพรแสวงของมันและเพราะผมเคยเป็นโปเกมอนมาสเตอร์และความเป็น perfectionist หรือเป็นพวกรักความสมบูรณ์แบบในตัวโปเกมอนของตัวเองมากๆดังนั้นเมื่อผมได้เห็นข้อมูลของค่าพรแสวงของไชนี่อิโตมารุสิ่งแรกที่ผมคิดก็คือผมจะต้องรีบแก้ไขค่าพรแสวงและเพิ่มค่าพรแสวงนี้ให้เต็มห้าร้อยสิบแต้มให้เร็วที่สุด เพื่อให้ไชนี่อิโตมารุของผมตัวนี้สมบูรณ์แบบในทุกๆด้านโดยเฉพาะด้านการต่อสู้ก่อนที่ผมจะนำไชนี่อิโตมารุตัวนี้ออกไปต่อสู้จริงซึ่งแผนการของผมในครั้งนี้ผมคงต้องเข้าไปขอความช่วยเหลือจากคุณพ่อของผมอีกครั้ง เฮิร์บหวังว่าคุณพ่อของผมจะอนุญาตอีกครั้งนะ